พี่น้องจุดชมวิวจุดที่สองพี่น้องค่ะ ตะวันลับฟ้าที่ภูป่าเปาะ ภูกิเมืองเลยหาแนว หาแนวหาแนวหาแนวพุ่นนะ สวยงามบ่พี่น้อง ภูกิเมืองเลยเด้อบรรยากาศ มื้อนี้ท้องฟ้ากะสิมีหมอกเต็มพุ่นนะ สิ่งสาใหญ่ พุ่นนะคุณกีนางเตือนเวนเตือนเวน พระเจ้ากับพากันมาท่องเที่ยว บรรยากาศสวยงามจริงๆ พุ่นนะ สวยงามบ่พี่น้อง ภูกิเมืองเลย ภูกิภูกิภูเขาไฟ บรรยากาศดีนะ
เย็นดี
เขาจังซี่เขาจังซี่ว่าย่านยังว่าคู่นะ
มันหนาแน่นดีอยู่ มันบ่สูงเนาะ
เพื่อนนะอีพ่อสิขึ้นไปกว่า
โอ้ยมันสิวิ่งตะกี้มันกวายทั้งเทิงตะกี้มันขี่ทั้งเทิง
ชมวิวตาพ่องขึ้นไปชมวิวเพื่อนนะ <laughs>